สวัสดีค่ะ เปิดประชุมในส่วนของครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิป วิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันประจำวันที่ 28 เมษายน 2559 นะคะ ตัวแรกนะคะก็คือตัว AP นะคะก็คาดผลประกอบการ quarter 1นะคะลดลง year on year นะคะโดยมีปิดยอดจองเนี่ยที่ประมาณ 4.5 พันล้านบาทนะคะอ่อนลง ประมาณ 2% year on year โดยยอดจองแนวราบนะคะทรงตัว ยอดจองคอนโดลดลง 6% นะคะทั้งนี้ก็ ไตรมาสนี้เป็นการมีการเปิดโครงการใหม่เพียง1โครงการนะคะหากเทียบกับยอดจอง quarter 1ของ59กับเป้าทั้งปีนะคะที่21ล้านบาทนะคะก็ถือว่ายังต่ำอยู่เชื่อว่าก็จะมีการเร่งการเปิดโครงการในแนวราบมากขึ้นนะคะในช่วงที่เหลือ อีก12โครงการก็จะทำให้ยอดจองแนวราบเติบโตได้ดีนะเข้าเป้าในปีนี้ที่จะโตประมาณ 10% นะคะส่วนยอดจองคอนโดนะคะใน quarter 1ก็ได้มาประมาณแค่ 1.3 พันล้านบาทนะคะคิดเป็นแค่ประมาณ 8% นะคะของเป้าจองคอนโดที่ 16.4 พันล้านบาทส่วนหนึ่งก็เพราะทางบริษัทจะเริ่มเปิดโครงการคอนโดใหม่อีก4โครงการนะคะในช่วง quarter 2กับ quarter 3นะคะ แล้วก็ใน จึงรอดูว่านะคะในการตอบรับของโครงการใหม่ในเบื้องต้นจะเป็นอย่างไรนะคะก็มองว่าจะน่าจะอยู่ในวิสัยทัศน์ที่ค่อนข้างดีนะคะ ในตัวยอดโอนของ 1Q นะคะ ก็ยังต่ำนะคะก็คาดว่ากำไรใน 1Q เนี่ยก็จะลดลงประมาณ 20% นะคะโดยคาดว่า ยอดจองแนวราบจะเข้ามาประมาณ 2.6 พันล้านบาทต่ำกว่า quarter 1ของปี58ที่ 2.7 พันล้านนะคะเพราะบางส่วนนี่เกิดขึ้นใน quarter 1จะยกโอนไปใน quarter 2นะคะ แล้วก็ตัวยอดโอนคอนโดในไตรมาสนี้ต่ำกว่าไตรมาสก่อนเพราะไตรมาสนี้มีการโอนต่อเนื่องจากโครงการเดิมนะคะ แล้วก็เริ่มโครงการแอสพายนะคะรัตนาธิเบศร์นะคะเข้ามาเล็กน้อย <coughs> ช่วงปลายไตรมาสนะคะทำให้ยอดโอนคอนโดเข้ามา 1.6 พันล้านบาทต่ำกว่า quarter 1ของปีที่แล้วที่ 2.4 พันล้านนะคะก็คิดเป็นการลดลงประมาณ 17% year on year Margin โครงการ แนวราบได้ดีนะคะโดยเฉพาะโครงการ Townhouse นะคะรูปแบบใหม่ District นะคะซึ่งเป็น Home Office ด้วยนะคะบริษัทยังมีขาดทุนจากบริษัทร่วมพัฒนาโครงการคอนโดเข้ามาประมาณ50ล้านนะคะซึ่งมากกว่าการร่วมขาดทุน16ล้านบาทใน quarter 1นะคะภาพรวมจึงมองว่ากำไรจะอยู่ที่ประมาณ443ล้านบาทลดลง 20% year on year นะคะ คาดโมเมนตัมนะคะใน quarter ในทั้งปีของปีนี้นะคะจะเติบโตประมาณ 12% นะคะทางฝ่ายก็ยังแนะนำซื้อนะคะราคาพื้นฐาน 7.30 บาท นะคะ ในส่วนของ AOT นะคะก็ผลประกอบการคาด quarter 2ออกมาค่อนข้างดีนะคะ โดยแต่เราก็มองว่าณราคาปัจจุบันนี้มีการเติบโตเพิ่มขึ้นเกินราคาพื้นฐานแล้วนะคะ ใน quarter 2ในกำไรนะคะอยู่ที่ 46 คาดจะเติบโตประมาณ 46.6% year on year นะคะที่ประมาณ 5,737 ล้านบาทอันนี้ก็เป็นผลมาจากตัวผู้ใช้บริการที่เพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็เที่ยวบินก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะโดยผู้ใช้บริการเพิ่มขึ้น 13.7% นะคะส่วนเที่ยวบินก็โตขึ้นประมาณ 9.5% นะคะจึงคาดว่ารายได้รวมนี่จะโตประมาณ 27.6% ครึ่งปีหลังก็แนวโน้มผู้ใช้บริการก็ยังโตต่อเนื่องนะคะแล้วก็จะมีการรับรู้รายได้ค่าเช่าบริการพื้นที่ ของ Terminal 2 เพิ่มขึ้นมากขึ้นด้วยนะคะรวมถึงรายได้จาก APPS เข้ามาด้วยนะคะ เราก็มองการท่องเที่ยวที่ยังเติบโตนะคะและอุตสาหกรรมการบินที่ยังขยายตัวดีนะคะรวมถึงตัวนกแอร์อันนี้ก็กลับมาให้บริการอย่างปกตินะคะก็คาดว่าจะมีการรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นก็จะหนุนให้ครึ่งปีหลังดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของ สนามบินสุวรรณภูมิเฟส 2นะคะก็ได้ขาย TOR ไปแล้วนะคะ3ฉบับนะคะจาก7สัญญานะคะตัวในปีนี้ก็คาดว่าจะทำอีก1สัญญานะคะปี 2560อีก3สัญญานะคะโดยคงจะคงแผนสำเร็จแผนที่จะเสร็จในปี2562นะคะ แต่ราคาที่เกินขึ้นมาค่อนข้างมากแล้วเราจึงแนะนำขายนะคะโดยมีราคาพื้นฐาน380นะคะ ในส่วนของตัว ASEFA นะคะก็คาดกำไร quarter 1นะคะโตค่อนข้างดีนะคะ 47% year on year นะคะตัวนี้เราก็แนะนำซื้อนะคะโดยเรามองว่า quarter 1เนี่ยคาดว่าจะมีการเติบโตของกำไรสุทธิอยู่ 47% year on year นะคะเป็นผลจากการส่งมอบงานที่มากขึ้นนะคะยอดขายก็คาดว่าจะโต 20% อยู่ที่ประมาณ617ล้านบาท Margin นะคะก็มองว่าดีขึ้นนะมีการ ถึงแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจากพนักงานก็ตามนะคะก็คาดกำไรอยู่ที่44ล้านบาทนะคะสำหรับ quarter 1 งานในมือนะคะ 1.7 พันล้านบาทนะคะรับรู้ปีนี้ประมาณ 70% นะคะแล้วก็มีแผนจะประมูลงานเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะล่าสุดโครงการโซลาร์ฟาร์มของสหกรณ์นะคะก็จะต้องผู้ชนะจะต้องขายไฟในสิ้นปีนี้คาดว่าบริษัทก็จะได้งานจากโครงการนี้ด้วย แล้วก็ยังมีงานต่อเนื่องจากโครงการอื่นๆนะคะทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนนะคะจึงแนะนำซื้อนะคะราคาพื้นฐานอยู่ที่ 6.75 บาทนะคะ ในส่วนของ News นะคะก็มีเรื่องของตัว KKP นะคะ ก็ ได้มีการแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์นะคะว่าจะทำสัญญาการขายหุ้นทั้งหมดนะคะของ KK Trade นะคะจำนวน 50 ล้านหุ้นนะคะให้กับหยวนต้านะคะในราคา 686.9 ล้านบาท คิดเป็นต่อหุ้นที่ 13.74 บาทต่อหุ้นนะคะแล้วก็การขายหุ้นครั้งนี้น่าจะทำแล้วเสร็จใน 3 เดือน โดยขายหุ้นครั้งนี้ก็จะทำให้ KKP เนี่ยมีรายได้จากธุรกิจหลักทรัพย์น้อยลงนะแต่ก็น่าจะทำให้มีการบันทึกกำไรจากการขายหุ้นอันนี้เพิ่มเข้ามา อย่างไรก็ตามยังไม่สามารถประเมินได้ว่ากำไรจากการขายหุ้นนี้จะเป็นเท่าไหร่นะคะทำให้ยังคงประมาณการกำไรไว้ที่เดิมก่อนนะคะที่ 3.6 พันล้านนะคะแล้วก็จะมีการปรับใหม่อีกครั้งหลังจากที่ทำ Company Visit ในวันนี้ ราคาพื้นฐานก็อยู่ที่ 46 บาทนะคะแนะนำซื้อนะคะ News ตัวสุดท้ายคือของปูนใหญ่นะคะ SCC นะคะงบ quarter 1นะคะดีกว่าคาดแล้วก็ quarter 2ก็ยังมองว่าไปได้ดีนะคะใน quarter 1นะคะกำไรออกมาอยู่ 13.6 พันล้านเพิ่มขึ้น 23% year on year นะคะซึ่งดีกว่าตลาดคาดนะคะทั้งนี้ปิโตรเคมีและกระดาษทำได้ดีกว่าที่คาด มากนะคะเนื่องจากว่าไตรมาสนี้เนี่ยรายการพิเศษมีแค่280ล้านบาทนะผลการดำเนินงานจึงออกมาค่อนข้างดีมากนะคะ spread นะคะในเรื่องปิโตรเคมีนะคะช่วงต้น quarter 2ยังคงปรับตัวต่อเนื่องนะส่วนธุรกิจกระดาษอาจจะอ่อนตัวลงนะคะเพราะว่าในช่วง quarter 1เป็นฤดูขายเช่นเดียวกับธุรกิจปูนแล้วก็วัสดุนะคะยังรอโครงการของภาครัฐใหญ่ๆเข้ามาในครึ่งปีหลังนะคะส่วนปิโตรเคมีคาดว่าจะเป็นแรงหนุนหลักเข้ามาใน quarter 2ของปี59นะคะก็คาดหมายกำไรเติบโตกว่าปีก่อนนะคะแนวโน้มของธุรกิจของกลุ่มปูนเนี่ยปูนใหญ่ก็มองว่าไปได้ค่อนข้างดีนะคะแนะนำซื้อราคาพื้นฐานที่560 บาทต่อหุ้นนะคะ ปิดประชุมในส่วนของพื้นฐานวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ